พลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งแต่เช้าวันนี้ก็ออกมาคุยกับสื่อนะครับโดยงานแรกที่ท่านไปวันนี้เนี่ยไปที่เมืองทองธานี นะครับไปงานที่ Impact Forum เมืองทองธานี ระหว่างที่พูดบนเวทีนะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยนายกก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนายกบอกว่าช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยทุกวัน ยอมรับนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยหงุดหงิดไปหน่อยพร้อมกับพูดติดตลกนะครับว่าอยู่ดีๆเครื่องบินก็ชนกันคือเครื่องบินอียิปต์เนี่ยชนมา แต่ว่ายืนยันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งทำงานเพื่อแก้ไขปัญหานี้นะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครได้สิทธิพิเศษ ย้ำนะครับว่าสิทธิพิเศษเนี่ยคืออนุญาตให้เข้ามาแต่ว่าก็ต้องมีกติกาไม่ใช่สิทธิพิเศษว่าไม่ต้องตรวจแต่ว่าตรวจแล้วหนีไปเที่ยวเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็น่าจะพูดถึงกรณีของอียิปต์ แต่ว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ยังออกมาย้ำกับคนทั่วๆไปด้วยโดยเฉพาะคนที่อาจจะต้องไปผับไปบาร์พลเอกประยุทธ์พูดคำนี้ครับบอกว่าขณะเดียวกันผู้ที่เต้นในผับบาร์เนี่ยให้ระวังตัวไว้ด้วยวันนี้ไม่มีใครกลัวกันแล้วนะครับหัวเนี่ยจะชนกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยไม่อยากบังคับใช้กฎหมายที่รุนแรงไม่อยากที่จะใช้ยาแรงนะครับเดี๋ยวเรามีเสียงนายกตอนเช้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศระยองกันอีกทีหนึ่ง
ระยองผมก็บอกไปแล้วเป็นความบกพร่องความผิดพลาด อันนี้ถ้าจะบอกว่าเยียวยากัน ผมถามว่าไอ้ที่มันเกิดและความตื่นตระหนกขึ้นทุกอย่างเนี่ยมันมาจากตรงไหนบ้างอะ ตรงไหนบ้าง ตัวบุคคลแล้วใครอีก แล้วใครอีกที่ทำให้มันตื่นเต้นกันทั้งประเทศจนคนไม่ออกจากบ้านเนี่ยใครอีก ใคร อ่า ลดลงหน่อยสิครับลดลงหน่อยสิ ถ้าคุณโหมกระพือกันอยู่แบบนี้นะ มันก็เกิดอย่างนี้ทุกที่อ่ะรู้คุณแน่ใจมันจะไม่เกิดขึ้นอีกอ่ะ แม้กระทั่งคนไทยด้วยกันเองนี่แหละ คุณต้องเอาอันนี้มาเป็นบทเรียนสิว่าจะแก้ปัญหาตรงไหนอย่างไร การทำงานแบบนี้มันไม่ใช่คิดแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บออก แล้วท่านถามว่าผมต้องไปเยียวยาผมต้องเยียวยาใครล่ะ พ่อค้าตลาดต่างๆที่ตลาดสดที่ คนได้ไปเดินอย่างนี้ใช่ไหม หรือประชาชนที่หารายได้ไม่ได้ใช่ไหม ก็เพราะเขาตื่นตระหนกใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้มันเจอคนติดเชื้อหรือยัง ก็คุณก็ต้องบอกให้คนมันไม่เมื่อไม่ไม่เจอคนติดเชื้อ ก็ช่วยกันออกมาซื้อนะครับใช้ชีวิตเป็นปกติใครสงสัยก็ไปหาหมอนี่อย่างนี้ทำงานอย่างนี้มึงเนี่ยแก้ปัญหาได้
อันนี้เป็นช่วงเช้าที่เมืองทองธานีนะครับคุณผู้ชมก่อนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเดินทางไปที่ระยองคือช่วงเช้าเนี่ยท่านก็ยังดูยังเดือดๆอยู่นะ
ค่ะ
หลักๆเนี่ยก็พยายามย้ำกับสื่อมวลชนที่ไมโครโฟนที่เห็นจิ้มเนี่ยก็คือมีนักข่าวกำลังจิ้มไมค์อยู่ท่านก็ถามไปว่าดูซิใครที่ทำให้เรื่องราวมันแตกตื่นขนาดนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีคนบอกว่าก็เพราะสื่อใช่ไหมนายกก็บอกแน่แหละใช่เลยพวกสื่อมวลชนเนี่ยตัวการเลยนะครับก็คือข่าวทำให้คนตื่นตัวแตกตื่นนะครับ อ่ะอันนี้คือช่วงเช้า
ค่ะ
ช่วงบ่ายเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางไปที่ระยอง โดยมีเป้าหมายสำคัญ สาม จุดนะครับ จุดแรกคือที่โรงแรมดีวารี จุดที่สองห้างสรรพสินค้าแหลมทองนะครับ ซึ่งก็เป็น สอง จุดหลักที่ทหารอียิปต์คนนี้เนี่ยไปเข้าพักแล้วก็ไปเที่ยว จุดที่สามคือตลาดสดสตาร์นะครับ ตลาดเมืองระยอง ซึ่งเป็นจุดที่จะวัดดัชนีความรู้สึกคนได้เยอะว่า ตอนนี้ในเศรษฐกิจมันเป็นอย่างไรคนเนี่ยหวาดกลัวแค่ไหนนะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินทางไปพร้อมกับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณสาธิตปิตุเตชะเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข และคุณสาธิตเนี่ยก็เป็นสสระยองด้วยนะครับ ตัวคุณสาธิตเองเนี่ยก็ แหมจะบอกว่าก้ำกลืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยก็ดูทั้งขาสาธารณสุข ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็เป็นสสในพื้นที่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามันจะทำอะไรที่หักดิบกับความรู้สึกคนระยองมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะเสียคะแนนเสียงได้
ค่ะ อืม
นะครับ แต่ว่าอ่ะนี่ไม่เป็นไร อันนี้คือเรื่องบรรยากาศการเมือง บรรยากาศการลงพื้นที่ของนายกนะครับ ที่แรกที่ไปก็คือที่โรงแรมดีวารีดีว่านะครับ ไปถึงเนี่ยก็ฟังบรรยายสรุปจากเจ้าหน้าที่ สิ่งที่นายกถามเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยถามเลยนะครับว่ามันมีจุดโหว่ตรงไหนทำให้เกิดปัญหาดังกล่าว อันนี้เป็นคำถามที่โยนกลับไปให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ หลังจากนั้นหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่โรงแรมเนี่ยก็ไปที่ห้างแหลมทองหรือว่าพาชั่นระยองนะครับ นายกเนี่ยไปตรวจเยี่ยมชมรถที่ใช้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศที่ห้างแห่งนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะดูแลประชาชนให้ดีที่สุด บอกประชาชนนะครับว่าอย่าตื่นตระหนก วันนี้เนี่ยเราสามารถรักษาหายได้กว่า สามพัน คนนะครับ การที่ทุกคนใส่หน้ากากเนี่ยก็ถือว่าช่วยเหลือได้มากแล้ว ถือว่าช่วยป้องกันได้มาก ไปฟังเสียงนายกกันที่ระยองครับ
ดูแลให้ดีสุดขอให้เชื่อมั่น ขอให้เชื่อมั่นผมยังเชื่อมั่นเลยไม่งั้นผมไม่มาหรอกเนี่ยเมื่อกี้ก็ไปโรงแรมมาแล้วนะแล้วเดี๋ยวแก้ปัญหากันเนี่ยวันนี้ก็รองนายก รัฐมนตรีรองรัฐมนตรีช่วยมาครบหมด อธิบดีมาหมด ยืนยันว่าพร้อมจะดูแลประชาชนให้ดีที่สุดอย่าตื่นตระหนกเขาเอง นะ แล้ววันนี้เราก็รักษาหายได้ที่ผ่านมารักษาหายไปหมดแล้วสามพันกว่าคนเข้าใจไหม แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเอ๊ะเราก็ไม่น่าติดนะขายไม่ได้
เออขายไม่ได้เพราะเขาไม่ให้คนเข้าเอาทีนี้วันนี้ยอมรับ ยอมรับ
ผมไม่ได้ห้ามคนเข้าอีกนะ
อ้าวก็เขาเขาไม่ให้เข้าอ่ะยายก็ขายของไม่ได้นายกจะเหมาหรือยังอ่ะ เออจะเหมาหรือยังอ่ะ
เดี๋ยวสสเหมาก็ได้
อ่า
นายกไม่ต้องมาได้สสเหมา
นอกนอกจากมาไม่มีนะ เอามาเลยเอามาเลยพี่ เอามาเลยพี่เอามาเลยอ่ะ ฮะ วันนี้เท่าไหร่ วันนี้เหรอคะไม่มากหรอกค่ะจับจากนี้ยาวไปนู่นอ่ะ ห้าร้อยครึ่งมาค่ะ
แล้วผมไม่รู้จะไปแบกกันได้ไงเอาไปแบกกินเอาไป
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เก็บไว้อย่าใช้ไว้แทงหวย
ได้ได้ได้โอ้โห
อ้าว อันนี้คือบรรยากาศแม่ค้านะที่ตลาดสดสตาร์หรือว่าตลาดเมืองระยองก็คือว่า คือแม่ค้าหลังจากที่เห็นนายกเดินผ่านมาเนี่ยก็พยายามร้องเรียนว่าโอ้โหคือ เศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้วแล้วเอาเฉพาะช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยพอนายกไปเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่มันจะต้องปิดถนนก็ไปร้องเรียนกับนายกว่าวันนี้เนี่ยก็กระทบอีกวันหนึ่งนายกก็เลยหยอกล้อแซวเล่นนะว่าอ้าวเป็นยังไงบ้างแล้วงั้นผมเหมาทั้งร้านไหม
ค่ะ ขายของได้เลย
ก็เลย อ่าก็ควักไปให้พันหนึ่งนะไม่รู้เงินใครเหมือนกันเมื่อกี้ดูไม่ทันนะไม่รู้ว่าเป็นเงินรัฐมนตรีหรือว่า
ค่ะ เหมือนคุณอนุทินมั้ยไม่แน่ใจ
เงินนายก ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือมันก็มีบรรยากาศในเรื่องของความไม่พอใจอยู่มากมีคนที่ไปเคลื่อนไหวนะครับชูป้ายแล้ววันนี้เนี่ยใน Facebook คนก็แชร์กันมากเพราะว่ามีคนเนี่ยไปไลฟ์สดบรรยากาศตอนชูป้ายแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปควบคุมเพื่อไม่ให้ไม่ให้มันเสียมูดไม่ให้มันเสียบรรยากาศที่นายกเนี่ยไปลงพื้นที่นั่นแหละ
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ